สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ ร้านของเรานะคะมีรถไถนะคะ เข้าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้เป็นยันม่า145นะคะ F145 ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ เป็นโรตารี่นะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0650470370 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ตัวนี้ใช้งานมาแล้ว 300 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ